ก็โบลอส ulti จะทำ damage ได้เท่าไหร่ 25 ล้าน โอเคครับผมก็อยู่กับเกมonepunchman นะครับ วันนี้ไม่สบายนิดหน่อยนะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาเข็มที่ 3 แล้วนะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ stream แต่ก็ต้องดูไปก่อนนะครับผมว่าจะได้ stream หรือเปล่าอ่ะมาดูกันดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรบ้าง โอเคก็เริ่มที่พลังครับ8ล้าน5เลเวล92 อันดับลานประลอง 17 ครับผม อันดับพลังที่ 5 เลยนะครับ ผ่านด่านที่ 13 ตัวละครสุดแกร่งที่ 8 กิลอันดับ 1 ก็เฉลี่ยเหมือนอยู่ top 10 เลย เฉลี่ยมานะครับผมโอเค แล้วก็ตัวละครระดับ SSR แล้วก็ SSR Plus นะครับผมมีบาคุซันนะครับผมโบรอสนะครับ SR Plus โบรอสธรรมดา ปู่บอมฟุบุกิ SSR นะครับ โซนิกพลิพริซันเนอร์ใต้ดินดัชชัย แองท็อปมาสเตอร์คาบุโตะจักรพรรดิเด็กวัคซีนแมวปิดท้ายด้วยโจเซ่ครับ ของดองล่ะมีตั๋วเฉพาะ 66 ใบแน่นอนว่าน่าจะทัน อาวุธโบรอนเข้าวันนี้เอ้ยเข้าแบบจะเข้าใช่ปะจะเข้าใช่ปะ ก็ทันแน่นอนน่าจะทันแน่นอนนะครับขาดตั๋วแค่4ใบเอง ประมาณนั้นครับผม เมื่อกี้แมวดื้อนะครับเสียงดังเลยโอเคไปดูกันดีกว่าครับผมตัวละคร นะครับผมโบลอส3ดาวม่วงแล้วนะครับไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ3ดาวเป็นเซตโจมตีความเร็วนะ ราชาใต้ดินเป็น HP นะครับไอเทมเฉพาะ3ดาวเลยนะครับตาเฉพาะ4ดาวฟูบุกิไอเทม2ตา3นะครับเป็นเซตมือปืนนะสำหรับฟูบุกิจักรพรรดิเด็กนะครับผมเป็นเซตโจมตีแล้วกันไอเทม2ตา2ปูบอมไอเทม2ตา2นะครับเป็นเซต HP หน้ากากหวานนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยเป็นเซตโจมตีความเร็วไอเทมเฉพาะ3ดาวนะครับผมตาเฉพาะ2ดาว มีบาคุซันยังไม่ได้ปั้นนะครับมีโจเซ่นะ เอาโจเซ่เข้าทีมได้ปะ เอาโจเซ่เข้าทีมแทนละกัน โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเราจะไปไหนดี ไป PVP ป่ะหรือยังไงดีหรือเราเอาไรเดอร์ดี เอาไรเดอร์เข้าทีมแบบนี้ ลองดูอันดับที่ต่ำกว่าก่อนละกันนะครับเบาๆก่อนลองดูครับผม โอเคยินดีด้วยแท่ง support level up เหรอ โอ้ชนะรันประลองมาดูกันดีกว่าว่าชนะยังไง โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บคูณ3ไปนะครับผมเรามีลูกกระจอกโบลอส1ตัวนะ แล้วก็โบลอสครับผมระเบิดถล่มดาวเปิดไปก่อนเลยครับ จับตายไป1ตัวโร่ปู่บอมก็เอาไม่อยู่ครับผมตอนนี้ ยังไงต่อครับร่างสลัวมิเตะมาไม่เป็นไรครับผมข้างหลังเรารับ damage ได้อยู่ โอเคเราน่าจะเอาโจเซ่ลงนะแล้วก็ฟุบุกิครับผมพายุข้าง ชึบ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ damage เราอยู่ที่โบลอสตัวเดียวเลยนะเนี่ย ราชาใต้ดินตีธรรมดาไปโดนคำสาปไปนะครับตีธรรมดาครับผมเพราะว่าโจเซ่เอามาจะได้คอมกับโบลอสด้วยนะครับเพราะว่า ulti โจเซ่หรือตีธรรมดาโบลอสก็ heal 60% นะ หมัดเหล็กวายุไซโคครับผม อาวุธ3ดาวป่ะเมื่อกี้น่าจะใช่แหละติดรับ damage ครับผมสำหรับปู่บอมของเรา รอบที่2ครับผมโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว รอบนี้โร่ไม่แตกเลยนะครับผมหน้ากากหวาน ulti ใส่ซอมบี้แมวต่อ ขายไปครึ่งหลอดครับซอมบี้แมวร่างสลัวบินเตะครับ ระเบิดไปป่ะลูกกระจอก ระเบิดไปเบาไปหน่อยนะครับผมพายุข้างฟุบุกิ โลแตกแล้วนะครับตอนนี้เด็กตีธรรมดา ตีธรรมดาไปครับผมแล้วก็ตีธรรมดาแบบรัวๆโกเคสึครับผมหมัดโกเคสึ โอเคหมัดโกเคสึมาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับเรายังมีโล่ปู่บอมอยู่ปู่บอมติดรับ damage อีกแล้วเข้าสู่รอบที่3ครับผมไปครับผมโบลอสระเบิดถล่มดาวครับ เป็นไงโอ้โหโกเคสึโล่แตกแล้วหน้ากากหวาน ulti ซอมบี้แมวไม่น่ารอดนะ โอ้โหรอดอยู่นะครับผมคิดว่าจะไม่รอดล่าสุดหลวงบิเตะครับ ชึบชับชึบชับ โอ้โหเดี๋ยวเราชนะใช่ปะ เราชนะใช่ปะมันขึ้นว่าชนะนะเด็กรัวแขนโอรมานไป เราชนะยังไงดีกว่าใต้ดินพีโร่ครับผม โอ้โหราชาใต้ดินแบกปะเนี่ย เฮ้ยของจริงนะราชาใต้ดินโกแค่สื่อหมัดโกแค่สื่อครับผม ถ้าเราเอาโจเซ่มาน่าจะได้แบบชิลกว่านี้นะ หมัดเหล็กวายุไซโคครับ โอเคตีไล่ตีครับผมสำหรับวักอะไรล่ะสำหรับราชาใต้ดิน โอเคยังไงต่อเด็กรถแขนโอรมา stun ปู่บอมไปป่ะ ไม่ stun นะครับแต่ก็ใกล้ตายแล้วราชาใต้ดินพีโร่ครับผม ไม่รอดครับเป็นตัว X เลยปู่บอมมาเหล็กวายุไซโคครับ โอเคเป็นยังไง ซอมบี้แมวยังไม่หลับโกเกสึหมัดโกเกสึโอ้โหกว่าจะจบรอบนี่คือโคตรนาน ถ้าโบลอสยังอยู่อีก turn นะซอมบี้แมวครับผมสับบ้านแค้น ราชาใต้ดินน่าจะ the แบกนะครับผมเข้าสู่รอบที่5แล้วนะโอเคโรยแขนโอรมานครับ stun ไหมไม่ stun นะครับติดบทขยี้ไป แล้วก็ราชาใต้ดินพีโรธครับผมชิบชับชิบชับชิบชับ เป็นไง ซอมบี้แมวตายปู่บอมตีธรรมดาไปโอ้โหโกเกสึโดนเผาไหม้เกือบตายแล้วโกเกสึหมัดโกเกสึครับผม ยังไงล่ะโอ้โหโลยังไม่แตกชนะแบบเฮ้ย MVP ไปเลยแล้วกันราชาใต้ดินนะ ของจริงนะครับผม โอเคมา ผมว่าเอาโจเซ่เข้านะโจเซ่เข้าแทนหน้ากากหวานน่าจะโอเคกว่าแต่ไม่ได้ดูของโจเซ่เลยป่ะ อันดับ14เหรอ โอ้เจอกับเกลวินอะเราสู้กับอันดับสัก16 16ไหม 15เหรอ อัศวินสุนัขออกรบอ่ะมาดูกันแล้วกันอันดับ15นะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า โอเคมา ค้างไปเลยทีเดียว มาแล้วมาแล้ว ตกใจคิดว่าค้างนะครับผมมา โอเคฝังสี่เงาก่อนครับ ชิบชับชิบชับ แน่นอนเรามีตัวแบกรับ damage นะ โอ้โหหมาตีมาครับผมโบรอสครับผมมาตีระเบิดถล่มดาว โอ้โหเสียดายจักรพรรดิเด็กไม่ตายอัศวินสุนัขออกรบครับแต่ผมขอแบบ แบกรับแล้วแบบระเบิดจนเด็กตายแบบเนี้ยได้อยู่นะ โอเคทั้งสลัวบิเตะ เป็นไงระเบิดไหม จักรพรรดิเด็กเราตายระเบิดไปนะครับจักรพรรดิเด็กตายโจเซ่ครับผมปืนใหญ่สูญสลาย แน่นอนเรามีโจเซ่นะก็คอยแบบโบรอยก็ฮิวได้นะครับพายุข้างครับผมฟูบุกิ เกือบตายอ่ะ ซอมบี้แมวฟื้นมาซอมบี้แมวตายนะครับเพราะว่าติด passive ของโจเซ่ถือว่าโจเซ่เป็นตัว meta อยู่นะเนี่ยสำหรับคนที่ใช้ซอมบี้แมวก็ อย่างที่เห็นนะครับผมไปฮิวให้ทีมเราเถอะ โอเคฝั่งซีเงาฮิวไม่ได้นี่โอ้โหฟูบุกิตาย โบลอสจะโดนปะเนี่ยโดนคำสาปไปโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว เก็บไปนะครับ ยังไงต่อล้างสรัวมิเตะเบาได้เบาหน่อยนะ โอ้โหแรงมาก แรงมากแรงมากซอมบี้แมวฟื้นยิงไปรับ damage เสียดายโจเซ่เราตายอ่ะ ราชาใต้ดินพีโร่ครับผม เผาไหม้ไปนะ หมัดเหล็กวายุไซโคครับ แล้วถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งล่ะเราเอาแบบโบลอสมายืนหน้าแบบเนี้ยฝังสี่เงา โอ้โหรอบนี้น่าจะแพ้ไปนะเนี่ย ไม่เป็นไรลองแก้มือลองแก้มือโอ้เขาเติมกรอบเป็ดเลยนะ ขอลองแก้มือหน่อยละกันถ้าเราเอาทีมมาแบบนี้ล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับผม ฝังสี่เงาใส่ปู่บอมไปนะแก้มือหน่อยแพ้ก็แพ้ก็แพ้อะไรครับ โอเค โอเคครับผมมาก็มาละ โบลอสเปิดก่อนเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่นะครับผมฝังซีเงาลืมฝังซีเงาก่อน โอเคข้างหลังก็เป็นปู่บอมรับ damage ได้นะครับ แล้วก็โบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว รอบนี้จักรพรรดิเด็กไม่รอดครับผมร่างสลัวบินเตะใส่ตัวหลัง ตัวหลังเราเป็นไงโอ้โหตัวหลังเด็กเราตายเลยนะครับปู่บอมติดไม่ย่อทอแล้ว แล้วก็โจเซ่ครับผมปืนใหญ่สูญสลาย ฟูบุกิครับผมพายุข้าง ชึบชึบอย่างน้อยก็ลดไปครึ่งหลอดนะครับผมสำหรับแถวหน้านะซอมบี้แมวสับบ้านแค้นครับผมฮิวให้ทีมตัวเอง เป็นไง ไม่เข้าปะน่าจะไม่เข้านะครับผมไล่ตีวัคซีนแมวยังดีนะ ราชาใต้ดินตีธรรมดาไปครับผมปู่บอมตีธรรมดา โอเคโจเซ่เตะมาครับแล้วก็หมาครับผมตีใส่ราชาใต้ดินเรียบร้อยหรือเปล่าไม่เรียบร้อยครับผมอ่ะโอเคเข้าสู่รอบที่2ฝังสีเงามาน่าจะเรียบร้อยนะปู่บอมเราเรียบร้อยครับผมตามคาดนะ คำสาปไปก่อนครับแล้วก็โบลอสครับผมระเบิดถล่มดาวครับ เป็นไงโอ้โหโซนิกตายพอเอามายืนหน้าแล้วแบบ damage จัดจ้านปะเนี่ย ร่างสุโรมิเตครับผมราชาใต้ดินราก่อย เรียบร้อยครับผมราชาใต้ดิน โจเซ่ปืนใหญ่สูญสลายครับชึบชับไป โดนคำสาป1ตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็ฟุบุกิครับผมพายุข้าง ชึบชับชึบชับเป็นไง ซอมบี้แมวฟื้นนะครับยิงมาติดรับ damage เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้โบลอสเราจะ ulti ใส่ซอมบี้แมวเรื่อยๆปะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นนะเข้าสู่รอบที่3ครับผมมาโบลอสว่าแล้วเชียวระเบิดถล่มดาวครับ ซอมบี้แมวหลับครับผมแล้วก็ซุยริวร่างสลัวบินเตะ เรามีตัวรับ damage อยู่ ยังไม่ตายนะครับสำหรับตัวรับ damage ของเรา โอ้ซุยริวเลือดเต็มอ่ะโจเซ่ครับผมปืนใหญ่สุดสลาย อย่างน้อยรอบนี้โลกก็แตกของจริงนะ ฟูบุกิตีธรรมดาเสียดาย ซอมบี้แมวโอ้โหซอมบี้แมวอยู่ตรงนี้แล้วแบบโบลอส ก็ ulti ใส่ซอมบี้แมวรัวๆดิ โอ้โหถ้าโบลอสได้ ulti ใส่ตัวหลังนะ ปืนใหญ่สุดสลายครับผมโจเซ่ ถ้าโบลอสได้ ulti ใส่ตัวหลังนี่คือดีเลยอ้าวเอาระเบิดแล้วเรียบร้อยอ้าวหมาตายเหลือซุยริว ผมว่าซุยริวเก็บหรือเปล่าเอาไม่นะครับผมระเบิดถล่มดาวครับ แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหอันดับขึ้นไปแบบฉิวเฉียด แต่ก็ขึ้นเป็นอันดับ15แล้วนะครับมาเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลย เดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับโอเค เพื่อความหล่อเท่เหรอเนี่ยเดี๋ยวเราไปตีบอสกัน โอเคมาชึบชับ ก็ต้องตีโบลอสอยู่แล้วนะครับผม ตัวบทขยี้ไม่มีอีกแล้วนะเราขาดหรือว่าเอาเด็กเป็นบทขยี้เหรอ ที่จริงเอาโซนิกมาก็ดีนะแต่ว่า จริงๆอะเอาโซนิกมาก็ดีตัว ulti แบบเราใช้เยอะอะ โอเคไม่เป็นไร เอาไปตีไหนดีเอาไปตีเกริวได้ปะ ขอตีเกริวแล้วกันเพราะว่า ขี้เกียจเคลียร์ลูกน้องโบลอสนะ โอเคตัวที่ให้ ulti ก็น่าจะเป็นแค่เด็กกับโบลอสครับผม พลังจิตขึ้นหินมา โอเคโบลอส ulti ครับผมระเบิดถล่มดาว โอ้โห23 ล้านเหรอจริงป่ะ จริงป่ะ23 ล้านนะพลัง8 ล้านทำ damage ได้23 ล้านจริงเหรอ รอเด็กบทขยี้ก่อนต้องมาวัดดวงอะเซ็งอะ โอเค โอเคมา ตอนนี้ก็โดนรับ damage ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ไปครับผมระเบิดถล่มดาว 18 ล้าน น่าจะ 18 ล้านแหละ เพราะว่าโบรอสทำ damage ได้เยอะ โอเค ฟูบุกิตีล้านสี่วะ เด็กโรแคนออนมันสวยครับผมรอบนี้มีบทขยี้มาดู damage เต็มๆกัน สวยเลยครับผมรอบนี้มีบทขยี้นะ พลังจิตขึ้นหินครับผม ชึบชับไป แล้วก็ล้านนะครับ เยอะไหมโอ้โคตรเยอะกล้าพูดเลยว่าโคตรเยอะนะครับผม25 ล้านกับพลังที่ 8 ล้านนะ ประวัติสูงสุดไหมประวัติสูงสุดนะครับผม damage ที่ทำได้คือ276 ล้านนะครับประมาณนี้แล้วกันก็เป็นที่หนึ่งในการตีเกียริวนะ ก็ ID นี้นะครับผมขายที่ 1,000 บาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นโบลอส top เซิร์ฟนะครับผมตัวละครตัวดำมีกี่ตัว 1 ฟูบุกินะป่ะนับเป็นตัวพิเศษ2โตเซ่ก็นับเลยแล้วกัน3 4 5 6มี6ตัวประมาณนี้นะครับผมตัวละครแบบพิเศษหน่อยแล้วกัน ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับโบลอส top เซิร์ฟนะครับผมราคา 1,000 บาทโอเคครับขอบคุณครับ
8 ですか、8。